สวัสดีนักเรียนชั้นประถมปีที่ห้าทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้เป็นวิชาสุขศึกษา สืบเนื่องมาจากครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของโรคลมพิษนะคะ ซึ่งครูเชื่อว่าหลายๆคนก็เคยเจอโรคนี้กันมาแล้ว เดี๋ยวมาเรียนกันเลยนะคะว่ามันเป็นยังไง ความหมายของลมพิษนะคะ ลมพิษก็คืออาการทางผิวหนังที่พบเห็นกันได้บ่อย ซึ่งจะเกิดจากร่างกายที่มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอาการแพ้นะคะ โดยจะปรากฏเป็นผื่นบวมนูน สีขาวล้อมด้วยสีแดงนะคะ โดยผื่นที่ปรากฏนั้นจะมีขนาดแล้วก็รูปร่างที่แตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่กระตุ้นที่ทำให้เกิดปฏิกิริยานะคะ ส่วนขนาดของผื่นนะคะ ก็จะมีตั้งแต่เล็กมากไปจนถึงขนาดใหญ่นะคะ เกิดผื่นจุดเล็กๆนะคะ มารวมกัน จนทำให้เกิดเป็นดวงใหญ่ขึ้น ผู้ป่วยนะคะ มักจะมีอาการคันหรือว่าอาจจะรู้สึกเสบนะคะ ในบริเวณที่เป็นผื่น นอกจากนั้นนะคะ ผื่นลมพิษยังสามารถเกิดขึ้นได้บนทุกส่วนในร่างกายนะคะ แม้กระทั่งใบหน้า ริมฝีปาก ลิ้น คอ หรือว่าหูนะคะ โดยมากแล้วก็มักจะเกิดไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ผื่นจะค่อยๆจางหายไปนะคะ ต่อมานะคะ ลมพิษนะคะก็จะแบ่งออกได้เป็นสองชนิด ตามระยะเวลาแล้วก็อาการที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือ หนึ่งนะคะ ลมพิษชนิดเฉียบพลัน ลมพิษชนิดนี้นะคะ จะเกิดขึ้นมาแล้วก็หายไปเองได้อย่างรวดเร็วนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วอาการนะคะก็จะหายไปเองภายในเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง หรือว่าในรายที่เป็นนานๆนะคะ ก็จะเป็นติดต่อกันแต่ไม่เกิน หก สัปดาห์ค่ะ ส่วนสาเหตุของลมพิษเฉียบพลันนะคะ ก็อาจจะเกิดจากหลายๆสาเหตุนะคะ ก็อย่างเช่นหนึ่งนะคะ อาหารที่กระตุ้นอาการแพ้อย่างเช่น ถั่ว หอย ไข่ แล้วก็ชีสนะคะ สองก็คือการรับประทานยาแก้ปวด อาหารเสริมหรือว่ายาสมุนไพรค่ะ ต่อไปสามก็จะอาจจะเป็นน้ำหอม สีย้อมผม ผงซักฟอก ครีม หรือว่าโลชั่น ยาทาเล็บ หรือเสื้อผ้าต่างๆนะคะ สี่ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยง เชื้อรา ละอองเกสรของดอกไม้ ฝุ่น พืช แล้วก็สารเคมีนะคะ ต่อไปสาเหตุที่ห้านะคะ ก็อาจจะมาจากการสัมผัสกับสารก่อภูมิแพ้ เช่น ยางพารา นิกเกิลที่อยู่ในนาฬิกา หรือว่าเครื่องประดับนะคะ ต่อไปหกก็คือถูกแมลงสัตว์กัดต่อย สาเหตุที่เจ็ดก็จะเป็นการติดเชื้อตั้งแต่การเป็นหวัดไปจนถึงโรคเอดส์นะคะแปดก็จะเป็นความเครียดแล้วก็สาเหตุสุดท้ายนะคะ สิ่งกระตุ้นทางกายภาพอย่างเช่น ผิวที่บีบรัด การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ แสงแดด แล้วก็การออกกำลังกายหรือว่าน้ำค่ะ สำหรับลมพิษชนิดเรื้อรังนะคะ ลมพิษนี้ก็จะมีอาการเป็นๆหายๆต่อเนื่องกันเกินหกสัปดาห์ขึ้นไปนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วลมพิษชนิดเรื้อรังจะไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต แต่อาการของลมพิษชนิดนี้จะทำให้เกิดความรำคาญหรือว่าความไม่สบายตัวมากๆ ซึ่งจะส่งผลต่อการดำรงชีวิตหรือการนอนหลับของผู้ป่วยที่เป็นลมพิษได้ค่ะ เรานะคะจะพบเห็นผู้ที่เป็นลมพิษได้อยู่บ่อยๆ เพราะว่าลมพิษเกิดขึ้นได้ในทุกเพศทุกวัย แต่พบว่าเกิดได้บ่อยในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสาเหตุของลมพิษเรื้อรังนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยกันทั้งหมดนะคะแปดสาเหตุนะคะ สาเหตุแรกก็อาจจะเกิดจากความเครียด สองนะคะ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็คาเฟอีนค่ะ สามก็จะอาจจะเกิดจากอุณหภูมิอุ่นๆ สี่ การใส่เสื้อผ้าที่ฟิตบีบรัดเป็นเวลานานๆนะคะ ห้าก็จะเป็นการใช้ยาบางชนิดอย่างเช่นยาลดการอักเสบนะคะ ต่อไปหก ก็การบริโภคส่วนผสมอาหารบางชนิด เช่นซาลิไซเลตนะคะ ซึ่งจะพบบ่อยมากในมะเขือเทศ น้ำส้มแล้วก็น้ำชาค่ะ สาเหตุต่อไปก็จะเป็นการสัมผัสกับอากาศเย็น อากาศร้อนหรือว่าน้ำนะคะ สาเหตุสุดท้ายนะคะ สาเหตุที่แปดก็จะเป็นการถูกแมลงสัตว์กัดต่อยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาทราบถึงอาการของลมพิษกันเลยนะคะ ว่าจะมีอาการเป็นยังไงนะคะ อาการของลมพิษก็มักจะเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันนะคะ เป็นผื่นมีลักษณะนูนแดง แล้วก็จะมีขนาดรูปร่างที่แตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดได้ทั้งบริเวณใบหน้า แขน ขา ลำตัว รวมไปถึงส่วนอื่นๆของร่างกายด้วยนะคะ ผู้ป่วยนี้นะคะ มักจะรู้สึกคันมาก และถ้าหากเกานะคะ ก็จะเกิดผื่นแดงมากยิ่งขึ้น จึงไม่แนะนำให้เกานะคะ ต่อมามาดูที่สาเหตุของลมพิษกันนะคะ ก็จะมีตุ่มนูนของลมพิษนะคะ เกิดขึ้นเพราะว่าร่างกายนะคะได้ปล่อยสารฮีตามีนและก็สารอื่นๆนะคะ ไปสู่กระแสเลือด ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่พบสาเหตุที่แน่ชัดของการเกิดปฏิกิริยาที่ผิวหนังนะคะ หรือว่าไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมจึงเกิดลมพิษเรื้อรังได้ แต่ก็อาจจะเกิดจากสิ่งกระตุ้นหลายๆอย่างนะคะ ในชีวิตประจำวันของผู้ป่วยที่พบบ่อยอย่างเช่น การรับประทานยาแก้ปวด การรับประทานอาหารบางชนิด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แสงอาทิตย์ ความร้อน แล้วก็ความเครียดในเรื่องต่างๆนะคะ ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ของลมพิษเฉียบพลันนะคะ มักจะมาจากอาการแพ้ แต่สิ่งกระตุ้นที่ทำให้เกิดลมพิษนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยจะหาสาเหตุไม่ได้ สาเหตุของลมพิษระยะเรื้อรังนะคะ ยังไม่เป็นที่แน่ชัด อาจจะเกิดขึ้นเมื่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะทำลายตัวเอง หรือที่เรียกกันว่าปฏิกิริยาแพ้ภูมิตัวเอง ซึ่งมีประมาณหนึ่งในสามถึงครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยนะคะ สำหรับบางรายพบว่าการเป็นลมพิษนั้นอาจเป็นสัญญาณของปัญหาทางสุขภาพ อย่างเช่นโรคไทรอยด์หรือลูปัส หรือว่าโรคภูมิแพ้ตัวเอง ที่เรียกกันติดปากว่าโรคพุ่มพวงนะคะ สำหรับการวินิจฉัยลมพิษนะคะ แพทย์ก็จะสอบถามประวัติอาการ และประวัติทางการแพทย์อื่นๆโดยละเอียดนะคะ อย่างเช่น การแพ้สิ่งต่างๆ และทำการตรวจร่างกายเพื่อที่จะหาสาเหตุ แล้วก็ปัจจัยที่กระตุ้นการเกิดลมพิษ ในบางรายนะคะ อาจจะมีความจำเป็นต้องได้รับการตรวจหรือว่าการทดสอบทางห้องปฏิบัติการนะคะ เช่น การตรวจเลือด หรือตรวจหาภาวะการแพ้ต่างๆค่ะ สำหรับการรักษาลมพิษนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่สามารถระบุสาเหตุที่ทำให้เกิดลมพิษได้ชัดเจน แม้ว่าแพทย์นะคะจะได้ทำการตรวจอย่างละเอียดแล้ว ดังนั้นนะคะ การรักษามักจะเป็นการให้ยารักษาอาการคันเบื้องต้น แพทย์อาจจะให้แบบยาทาหรือว่าประเภทสารต้านฮิสตามีนนะคะ โดยสามารถใช้ยาทาเองได้ที่บ้าน แล้วก็หากการรักษาด้วยตัวเองเบื้องต้นไม่สำเร็จนะคะ ก็ควรจะไปปรึกษาแพทย์เพื่อหายาที่ได้รับตามใบสั่งแพทย์หรือว่ายาอื่นๆนะคะ ประกอบกัน เพื่อทำการรักษาที่เหมาะสมกับผู้ป่วยมากที่สุดค่ะ สำหรับภาวะแทรกซ้อนของลมพิษนะคะ ก็ประมาณหนึ่งในสี่ของผู้ป่วยลมพิษนะคะ ระยะเฉียบพลัน แล้วก็ครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยระยะเรื้อรังนะคะ มักจะมีการพัฒนาไปเป็น แองจิโออีดีมา ซึ่งเป็นอาการบวมของเนื้อเยื่อในชั้นลึกของผิวนะคะ สามารถทำให้เกิดปัญหาได้สำหรับบางคน แล้วก็เป็นอันตรายได้ถึงชีวิตถ้ามีผลต่อการหายใจค่ะ ภาวะแทรกซ้อนนะคะ ที่สำคัญของลมพิษได้แก่ หายใจได้ลำบาก เกิดภูมิแพ้รุนแรงอย่างเฉียบพลันนะคะ แล้วก็ผลกระทบทางอารมณ์ นอกจากนั้นก็จะมีผู้ป่วยลมพิษที่มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นที่จะพัฒนาไปสู่โรคอื่นๆนะคะ เช่นไทรอยด์หรือว่าโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นะคะ และบางอาการที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างเช่น หายใจติดขัดหรือว่าอาการแพ้อย่างรุนแรงนะคะ ต่อมานะคะ มาทำความเข้าใจกันในเรื่องของการป้องกันลมพิษนะคะ ลมพิษนะคะสามารถที่จะบรรเทาแล้วก็ป้องกันได้ด้วยตัวเองนะคะ ที่สำคัญก็คือหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นต่างๆ ที่ได้ทราบจากการวินิจฉัยโดยแพทย์นะคะ หรือว่าการหมั่นสังเกตตัวเองแล้วก็จดบันทึกอย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะได้ทราบถึงสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เกิดลมพิษนะคะ ซึ่งจะทำให้แพทย์นะคะ สามารถที่จะวินิจฉัยถึงสิ่งกระตุ้นต่างๆ นั้นได้ง่ายขึ้น รวมไปถึงระมัดระวังในการรับประทานยาต่างๆนะคะ อย่างเช่น ยาปฏิชีวนะ เพราะว่าเป็นอีกสิ่งนะคะที่อาจจะไปกระตุ้นให้เกิดลมพิษได้ ค่ะ ทั้งยังสามารถป้องกันได้ดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะก็คือการสวมใส่เสื้อผ้าหลวมๆนะคะ หรือเนื้อผ้าเบาที่ระบายอากาศได้ดีนะคะ สองก็จะเป็นการหลีกเลี่ยงการเกาหรือว่าการใช้สบู่ที่มีความรุนแรงต่อผิวของตัวเองนะคะ สามนะคะก็พยายามทำให้บริเวณที่เกิดอาการมีความเย็นนะคะ โดยการอาบน้ำหรือว่านำพัดลมมาเป่านะคะ หรือการใช้ผ้าเย็น หรือการทาโลชั่นบรรเทานะคะ สี่ก็จะเป็นการจดบันทึกไว้ว่ามีอาการเกิดขึ้นบริเวณใดบ้าง และก็เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ ทำกิจกรรมอะไรบ้าง รับประทานอาหารอะไรบ้าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะช่วยให้แพทย์และก็ผู้ป่วยนะคะ สามารถที่จะระบุ ตัวกระตุ้นได้ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะก็จะเป็นข้อสำคัญนะคะก็คือ การหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นนะคะที่ได้ทราบแล้ว อย่างเช่น อาหารหรือส่วนผสมบางอย่าง แอลกอฮอล์ ยาบรรเทาปวด ความร้อน ความเย็น การออกแรงหรือว่าการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ความเครียดค่ะ สำหรับส่วนนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมหลังเรียนนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามต่อไปนี้หลังเรียนเสร็จนะคะ ลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ